ท่านผู้ชมครับ มาติดตามดูประเพณีงานสงกรานต์ สงกรานต์ ประเพณีที่สืบทอดกันยาวนานนะครับ ไปดูความแปลกใหม่ นี่ระดับ อบต. นะครับ เขาจัดกันขึ้น เมื่อวานนี้วันที่ 15 ช่วงบ่ายๆ เย็นๆ แล้วครับ ที่หน้าวัดเวียงตั้ง ตำบลวังธง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่นี่ โดยนายกนะครับ นายกหนุ่ม นายกวิลาศ ธัญกุลนะครับ ธัญพัฒนกุลเนี่ย โอ้ นามสกุลเนี่ยจำยากนะ นายกอะนะ ก็เป็นผู้ริเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็ประชุมหารือกันระหว่างผู้นำท้องที่ท้องถิ่นอะไรต่างๆ นะครับ เอา ชาวบ้าน ชาวช่อง พี่น้องประชาชน เอาก็เอา ลองดูสักปี งานนี้ก็เลยเกิดขึ้น ให้ชื่อว่า ต๋ามไฟเล่นน้ำนะครับ นี่เขาเรียกว่าต๋ามไฟเล่นน้ำ คือเขาเล่นสงกรานต์เล่นน้ำอะ เขาไม่ได้เล่นกลางวันละ เขาเล่นตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนนั่นนะ ในงานนี้ก็มีเวที มีทั้ง โอ้โห หลายอย่างนะครับ มีซอด้วย มีประกวด บนเวทีกลางนี่ก็มีประกวดสาวงามแต่ละหมู่บ้านด้วยนะ ตำบลวังธงนะ คือเล่นกันเป็นกันเองนะครับ ไม่ได้ตั้งใจอะไรกันมากมาย เล่นเอาม่วนนะครับ โดยแนวคิดของนายกวิลาศนี่นะครับ ควักกระเป๋าเอง จัดเองอะไรเองกันหมด ปีนี้ไม่ได้จัดงบประมาณ ปรากฏว่าคนสนุกคนชอบ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เต้นรำกันอะไรกัน มีขบวนแห่ด้วย ขบวนแห่ก็มีปิดถนนแล้วครับในหมู่บ้านเนี่ย หัวหมู่บ้านหัวถนนก็มีเวทีกลาง ท้ายถนนก็มีโคโยตี้เต้นอีก โอ้ กลางถนนก็มีซอ นี่เขาสนุกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ ม่วนชื่นกันหมดเลยนะครับ อันนี้ที่วังธงนะครับ ตำบลวังธง นายกจัดขึ้น ก็ชื่อเขาก็ดีอะ แล้วก็คนก็ชอบด้วยนะ ชื่อเขานะ ต๋ามไฟเล่นน้ำนะครับ ไม่ได้เล่นกลางวัน เล่นกลางคืน โอ้ สนุกมากครับ เนี่ย บนเวทีครับ ก็มีการประกวดนางงาม นางงาม ประกวดแบบฉันพี่ฉันน้องนะครับ ไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไรนะครับ รางวัลก็มีนิดๆ หน่อยๆ สนุกครับ ชาวบ้านสนุก ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ไม่ยอมกลับเนี่ยนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุเขาบอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอนะครับ มาอยู่เป็นตอนนี้อายุ 60-70 แล้วนะครับ ก็เพิ่งมาเจอปีนี้แหละม่วนม่วนขนาดเขาว่าอย่างนี้ม่วนขนาด <laughs> โดยนายกวิราชนี่ก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ใช้งบประมาณของส่วนตัวนะ เพราะว่าจะทดลองดู แล้วก็สอบถามชาวบ้านกันแล้วนะครับ ชาวบ้านก็ชอบอกชอบใจบอกปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าก็คงจะเอาใหญ่กว่านี้นะ ให้เป็นประเพณีไปเลย ไม่ให้เอาเฉพาะชาวบ้านในตำบลวังธงเที่ยวอย่างเดียว จะเอาคนที่อื่นมาเที่ยวด้วย เอาให้ดังไปเลย ดังระเบิดเบิดเบ้อ ปีนี้ก็เซิร์ฟๆ นะครับ มีศิลปินกำเมืองเนี่ย ศิลปินกำเมืองก็โดยอ๊อดคาราไมล์นี่ อ๊อดคาราไมล์ เงาเสียงของคาราบาวเนี่ย โห คล้ายๆ เสียงจริงเลย พอขึ้นไปเพลงขึ้นไปเนี่ย โอ้โห หน้าเวทีเป็นที่สนุกสนานนะครับ สนุกมาก แล้วก็ประกวดจิสะโป้กนะครับ นะ ประกวดจิสะโป้ก แล้วก็มีอะไร มีขบวน ที่สำคัญคือมีรางวัลนะ แจกชาวบ้านด้วยนะ แจกชาวบ้านนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ มีผ้าป่าของ อปพล. หารายได้ไปด้วยนะครับ นะ นี่คือสงกรานต์ต๋ามไฟเล่นน้ำของตำบลวังธง ก็เป็นที่สนุกนะครับ ปีหน้าวันที่ 15 ก็อย่าลืม นายกวิราชก็บอกว่าจะทำให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ จะให้สนุกกว่าเดิม ปีนี้เพราะว่าลองจามผ่อก่อนนะครับ <laughs> จามดู ถ้ามันดีก็ปีหน้าจัดงบประมาณลงมาเลยครับ สงกรานต์ที่ตำบลวังธง ต๋ามไฟเล่นน้ำครับ
ทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีแนวปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลคนปูและกิน ทะเลสิ้นคนเศร้าเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง โอ้ย ร้องเพลงก็น่าไปอยู่ครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัทเอาท์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 087-786-6699 061-323-2720